สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบนชุดตัดของแอดคานอาจารย์ตัดมาให้เหลืออยู่ห้าชุดนะครับมีแปดห้า แปดสาม แปดสี่ สองห้าแล้วก็หกห้าทุกท่าน แปดห้า แปดสาม แปดสี่ สองห้าแล้วก็หกห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนชุดตัดของแอดแสงเดือนนะครับอาจารย์เลือกมาให้ สี่ชุดนะครับได้แก่แปดสาม แปดห้า สองห้าแล้วก็สี่แปด แปดสาม แปดห้า สองห้า สี่แปดทุกท่าน บนชุดตัดแอดแสงเดือน ต่อมาก็ล่างชุดตัดของอาจารย์นะครับ จะเลือกมาให้สี่ชุดด้วยกันนะครับมีสี่เจ็ด สี่แปด สามแปดแล้วก็หนึ่งห้า สี่เจ็ด สี่แปด สามแปดแล้วก็หนึ่งห้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหลวงปู่ชัย อาจารย์ให้แนวทางวัดใจล่างตรงมาทุกท่านทั้งหมดก็ หกชุดด้วยกันนะครับหกชุด มีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ด ดูเหมือนว่าอาจารย์จะ ให้เด่นมันที่เก้า เจ็ดนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสิงห์นะครับ เลขเด่นของอาจารย์ด้านบนทุกท่านสาม สอง เด่นบนล่างนะครับสามกับสองชุดสามตัวมีหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสาม สองตัวก็อยู่ด้านล่างนะครับเจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วก็สองหก แค่แนวทางนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนอยากให้คนถูกหวยนะครับ อาจารย์ให้แนวทางเลขวิ่งนะครับเลขเด่นมาที่เลขเก้า ข้อมูลชุดสองตัวให้มาสี่นะครับมีหนึ่งหก สองหก หนึ่งเก้า สองเก้าเด่นมาที่หนึ่งเก้ากับสองเก้า ด้านล่างเป็นข้อมูลชุดสามตัว สามตัวมีสี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้า ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าสองเก้าตามลำดับ หนึ่งทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมุกนะครับอาจารย์สรุปมาให้ตามนี้ หลักร้อยได้ห้ากับหกหลักสิบได้สามกับสี่หน่วยได้หนึ่งกับสอง สามตัวชุดเต็มก็อยู่ด้านล่างนะครับหกชุด ส่วนแนวทางด้านบนนะครับชุดแรกของอาจารย์สามตัวได้หกสามสอง สามสอง หกสามแล้วก็สองหก อีกชุดได้ห้าสี่สอง สองตัวก็มีสี่สอง สองห้าแล้วก็ห้าสี่ ตามนี้ครับสูตรคำนวณของแอดมุก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโซยูนะครับใบนี้เป็นข้อมูลลุ้นล่างทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็อยู่ล็อกด้านล่างฝั่งทางขวานะครับล็อกนี้ แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเป็นแนวทางชุดคู่โต๊ดนะครับคู่โต๊ดของอาจารย์ก็อยู่ล็อกด้านล่างฝั่งทางขวา แคปหน้าจอเอานะครับไป พิจารณาดูเพิ่มเติมนะครับดึงชุดเด่นกัน แนวทาง แนวทางของแอสโซยุทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดเด็กตากนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็มล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับแนวทางของอาจารย์ไม่มี หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับมีหกสามหลุดขึ้นไปบน สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปครับ ข้อมูลล่างชุดเต็มแอดเด็กตาก วันที่หนึ่ง ทับแปดนะครับ ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาจะเป็นทางสรุปบนแอดรัชนกมีโชค ข้อมูลชุดสองตัวที่อาจารย์สรุปมาได้ อยู่ด้านล่างนะครับสองชุดได้แก่แปดสามกับสามแปดทุกท่านแปดสามกับสามแปด ด้านบนนั้นเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับสามชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีห้าแปดสาม หกแปดสามแล้วก็สองแปดสามทุกท่าน ห้าแปดสาม หกแปดสามแล้วก็สองแปดสาม ตามนี้ครับสรุปบนแอดรัชนกมีโชค ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสรุปบนของแอดนานานะครับสามตัวของอาจารย์ได้ศูนย์ห้าเก้าทุกท่าน ศูนย์ห้าเก้า สองตัวมีศูนย์ห้า ห้าเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ ชุดกันอยู่ด้านล่างได้ศูนย์สี่เก้าทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างทุกท่านสรุปล่างแอดนานาคำนวณเลขวิ่งได้เก้านะครับได้เก้า เลขชุด มีศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์กับศูนย์เก้าอีกชุดได้แก่เก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศนะครับถนนสายบางนาตราดงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ชุดสองตัวของอาจารย์เข้าอยู่นะครับไปบนทุกท่านเข้าตัวกลับมีหกสามนะครับหวยออกสามหก งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านหนึ่งทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านบนของอาจารย์มีหนึ่งสี่ห้า ห้าศูนย์ห้าแล้วก็หกสี่เก้าทุกท่าน หนึ่งสี่ห้า ห้าศูนย์ห้าแล้วก็หกสี่เก้า ด้านล่างนะครับข้อมูลชุดสองตัวมีเก้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็สามเจ็ด เก้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็สามเจ็ดครับ แนวทางของอาจารย์สมยศ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนาวน้ำค้างเป็นข้อมูลบนนะครับชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาสองชุด ก็จะมีห้าหกสองกับห้าสองหกนะครับ สองตัวมีห้าสองหก สองหกห้า ชุดกันมีสามหกสองกับสามหกห้าทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งของแอดเป็นต้นทุกท่าน อาจารย์ให้มาสองชุดด้วยกันนะครับได้แก่เก้าสี่แปดกับห้าแปดสี่ เก้าสี่แปดกับห้าแปดสี่ หนึ่งสิงหาหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางม้าเร็วนะครับชุดสามตัวของอาจารย์ได้แก่เจ็ดหนึ่งเก้า สองตัวมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ต่อมาก็แนวทางของแอดอนุวัฒน์นะครับเป็นข้อมูลชุดสรุปล่างทุกท่านอาจารย์สรุปมาให้โดยรวมก็ประมาณแปดชุดนะครับด้านล่าง มีหนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม สามแปดแล้วก็ สองเจ็ดครับ ตามนี้ ถัดมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดนาคิโนทุกท่านหนึ่งสิงหาหกเจ็ด แนวทางชุดสามตัวที่อาจารย์ให้มาก็มีเจ็ดสี่เก้ากับเจ็ดหกเก้านะครับ สองตัวตรงนี้มีสี่เก้าหกเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ ด้านล่างตรงนี้มีเจ็ดสองด้วยทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดนาคิโนลาภผลพูนทวี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางขนมไทยของแอดพ่อใหญ่คำแสง ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์นะครับเป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน ก็จะมีตัวกลับด้วย มีหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ตามลำดับเลยทุกท่านชอบก็แคปหน้าจอไป แนวทางพ่อใหญ่คำแสง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางขนมไทยเซียนระยองนะครับผมเจอมาได้มาก็ ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ สามตัวได้แก่หกหนึ่งหกนะครับหกหนึ่งหก แล้วก็มีชุดกันด้วยตรงนี้ มีสามหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกทุกท่านสามหนึ่งหกกับห้าหนึ่งหก ด้านล่างตรงนี้เป็นข้อมูลชุด สองตัวนะครับ ให้มาสองชุดมีหนึ่งหกกับหกหนึ่ง ชอบแนวทางของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยนะครับผมเจอมาทุกท่าน แนวทางเซียน ระยองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกท่านข้อมูลสุดท้ายแล้วขอให้ทุกท่านสอบผ่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับ